สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Forza สามห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เล่มทะเบียนครบทุกอย่างนะครับผม รถเข้าสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับ คันนี้รถสวยมากไม่เพียง ห้าพัน โลเท่านั้นมาดูกันครับ ใครมีสภาพแบบนี้ผมรับซื้อให้ราคาสูงนะครับผมภายใน สอง ชั่วโมงนะครับ เงินสดไม่กดหน้างานแน่นอนนะครับผมมาดูเลขไมล์กัน ห้าพัน กิโลเท่านั้นแล้วครับ โอเค คันนี้ก็ได้ของแต่งเป็นเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีชิวนะครับผม ชิวโคตรกว้างโคตรใหญ่ เหมาะสำหรับวิ่งทริปนะครับผม แล้วก็จะให้แถมโช้ค วาย เอส เอส นะครับผม อ่า คันนี้ผมได้มาในราคา หนึ่งสองห้า นะครับผม ขายเพื่อนๆใน TikTok นะครับผม ใครไวก็เอาไปครับ เอากำไร ห้าพัน พอ หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้นสำหรับคืนนี้นะครับ ถ้าหลังจากคืนนี้เอาไปแสนสี่นะครับผม ราคาเพิ่มเพราะรถมันสวยนะครับผม ขอบคุณมากครับ